ถ้าเราตื่นเช้ามานมัสการพระเจ้านะคะพี่น้องก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ
So if you get up early morning and you worship God, it's a new, uh, different uh, experience.
เช้าวันนี้พี่น้อง ข้าพเจ้าได้มีโอกาสเทศนานะคะในพระธรรมอิสยาห์ เมื่ออิสยาห์เองนั้นเข้าไปในพระวิหารของพระเจ้าไปนมัสการพระเจ้านะพระเจ้าให้เขาเห็นอะไรนะคะจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ มนุษย์ ก็สุดอะไรคะที่จะเหลือกำลังแต่พระเจ้านั้นทรงเป็นกำลังที่ยิ่งใหญ่ของเราเอเมนไหมคะ รู้จักพระเจ้ามาประมาณสิบสองปีจำได้ว่า เมื่อรับเชื่อพระเจ้าเนี่ยตั้งใจในการที่จะ แสวงหาพระเจ้ามากว่ามีช่องทางอะไรในการที่จะรู้จักพระเจ้าเนี่ยก็ พยายามเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ตรงนั้น ชีวิตกับพระเจ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างถูกวางรากฐานไว้อย่างดีในเรื่องของพระคัมภีร์ทำให้ตัวเองมีค่อนข้างมีภูมิต้านทานเยอะในการเดินกับพระเจ้าก็สัมผัสสัมผัสถึงพระคุณของพระเจ้าที่เข้ามาในชีวิต ทำให้ เรา รู้สึกว่าพระเจ้ารักเรามาก ค่ะพอเรารู้สึกว่าพระเจ้ารักเรามากเนี่ย แล้วบวกกับการที่เราได้มีชีวิตในการที่ใกล้ชิดพระเจ้าเนี่ยทำให้เราเองรู้สึกว่าเราเรารักพระเจ้า เรารักพระเจ้ามาก แล้วก็แสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจัง รู้ว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อะไรในชีวิตของเรารู้ว่าพระเจ้าอยากจะพาเรา เดินไปแบบไหน ก็ มีโอกาสรับใช้พระเจ้าอยู่ที่ชลบุรีมาระยะหนึ่งก็มาถึงช่วงหนึ่งของชีวิตซึ่ง เป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ค่อนข้างเยอะอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งงาน ในเรื่องของการเลือกคู่ครองเนี่ยสิ่งหนึ่งตัวเองได้ตั้งใจไว้ว่าอันดับแรกเลยก็คือจะเลือก คนที่รักพระเจ้าแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วก็ค่อยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งมาแล้วสอง สาม สี่ค่อยตามมาแต่ถ้าเกิดว่า หนึ่งมันยังไม่ได้เนี่ยสอง สาม สี่มาแล้วเนี่ย ก็คือจะยังไม่เลือกเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วก็คืออยากอยากจะเลือกคนที่รักพระเจ้าแล้วก็ปฏิบัติพระเจ้าเพราะว่า คิดว่าถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่รักพระเจ้าเนี่ยเขาก็จะรักเราด้วย พระเจ้าก็ให้ได้ให้ได้ในสิ่งที่เราตั้งใจคือเราตั้งใจที่จะเป็นแบบเนี้ยเพื่ออะไรมีวัตถุประสงค์อะไรในการเลือกแล้วเราก็อธิษฐาน ซึ่งพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานเราก็ได้แต่งงานกับคนที่เขารักพระเจ้าจริงๆแล้วก็ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าจริงๆค่ะ เมื่อแต่งงานได้ไม่นานเนี่ย พระเจ้าก็ได้ขยายชีวิตมากขึ้นพระเจ้าก็เรียกออกไปในการที่ไปรับใช้พระเจ้าคือได้ออกไปดูแลคริสตจักร ซึ่ง ถามว่าในภาพของการแต่งงานหรือการคู่ที่เพิ่งแต่งงานเนี่ยคือในภาพของคนทั่วๆไปเขาอาจจะมองว่าสองคนอาจจะต้องใช้ชีวิตด้วยกันต้องปรับตัว สองคนอาจจะต้องไปทำอะไรกันเยอะขึ้นสร้างเนื้อสร้างตัวแต่แต่คู่ของเราเนี่ยไม่ได้มองแค่เราไม่ได้มองตรงนั้นคือเรื่องของการปรับตัวเราก็ปรับอยู่แล้วเรื่องของการสร้างชีวิตเราก็สร้างอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เรามองก็คือเมื่อเราแต่งงานแล้วเนี่ย ตั้งใจว่า คู่ของเราจะเป็นคู่หนึ่งที่รับใช้พระเจ้า ทุกวันเราไปรับใช้พระเจ้าเนี่ยเราแฮปปี้เรามีความสุขที่ได้ทำเพราะเรารู้สึกว่าเรารักพระเจ้าไงเราอยากอยากจะทำอะไรเพื่อพระเจ้ามากขึ้นอยากมีชีวิตอยู่เพื่อเพื่อวัตถุประสงค์ของพระเจ้ามากขึ้นอะไรก็ได้ที่ทำแล้วเกิดผลต่ออาณาจักรของพระเจ้าเราเราอยากทำ แต่สิ่งเมื่อเรามีลูกเนี่ย ก็ตั้งใจไว้อีกว่า เราอยากมีชีวิตที่หนุนใจคนมีครอบครัวหนุนใจหนุ่มสาวที่กำลังจะเดินตามเรามาที่อยู่ในคริสตจักรก็ตั้งใจว่าการมีลูกของเราเนี่ยเราจะมีลูกเพื่อ ถวายเกียรติพระเจ้าและชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นชีวิตที่หนุนใจคนอื่นว่าเมื่อเรามีลูกแล้ว เราแต่งงานเรามีลูกแล้วเนี่ยเรายังปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้ ไม่แพ้คนที่ยังโสดหรือคนที่ยังไม่มีลูกอันนี้คือความเป็นความตั้งใจเป็นเป้าหมายในชีวิตเหมือนกัน คือเราพึ่งพาพระเจ้าด้วยพึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยในการดูแลลูก พึ่งพาวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราจะขอกำลังจากพระเจ้าตลอด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่บอกพระเจ้าว่า จะไม่ขอตกจากเป้าหมายก็คือยังจะยังเดินเดินเดินหน้ารับใช้พระเจ้าคือจะยังยังไงก็จะ ไม่ถอยกลับมา ซึ่ง ถ้าคนภายนอกมองเนี่ยก็จะมองทำได้ยังไง คือต้องทำงาน ต้องดูแลครอบครัวต้องดูแลลูกต้องดูแลคริสตจักรดูแลงานของพระเจ้า คือคนมองภายนอกเนี่ย เจ็ดวันเนี่ยดูเหมือนคุณไม่ได้พักเลยนะทำไมคุณทำได้เขาก็บอกว่าเราทำได้เพราะทุกวันเนี่ยเป็นวันที่เราทำแล้วเรามีความสุข เรา เรามีความสุขในการแต่งงานและปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเรามีความสุขในครอบครัวที่มีลูกและไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั่นนั่นคือความสุขของเรารู้สึกว่าการที่มีลูกไม่ได้เป็นภาระในการที่เราจะไปรับใช้พระเจ้าต่อมีลูกเราก็พาลูกไปด้วยเพราะว่าสิ่งหนึ่งตั้งใจไว้ว่าเราอยากเลี้ยงดูแลลูกของเราเนี่ยให้เขามีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้านั่นคือเป้าหมายในการที่เราอยากเลี้ยงดูแลลูกชื่นใจที่เห็นลูกเราเติบโตขึ้นมาพร้อมกับชีวิตของเขาที่สำแดงพระลักษณะของพระเจ้าผ่านออกมาจากชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดไม่ไม่ว่าจะเรื่องของสิ่งที่เขาแสดงออกมาเนี่ย มันสำแดงความเป็นพระเจ้าออกมาจากชีวิตของเขาอย่างชัดเจน ในการทำงานที่ที่ทุกวันนี้ก็ยังรับรับใช้พระเจ้าไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ยก็เห็นถึงพระเจ้าก็อวยพรผ่านหน้าที่การงานหลายอย่างเนี่ยคือพระเจ้าก็ดูแลโดยที่บางครั้งเราไม่ได้ขอเนี่ยพระเจ้าก็ให้อย่างเช่น โดยบทบาทของการที่เราเป็นลูกเนี่ยต้องดูแลพ่อแม่เมื่อยามแก่เฒ่าเนี่ย พอมาถึงจุดเนี้ยคือพระเจ้าก็เปลี่ยนสิ่งต่างๆในบริษัทเนี่ยคือจากเดิมเนี่ย สวัสดิการเนี่ยได้เฉพาะ พ่อแม่ลูกในครอบครัว แต่สวัสดิการเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ครอบคลุมไปถึงพ่อแม่เราด้วย เอออันนี้เป็นสิ่งที่คือ เราไม่ได้แสวงหาสิ่งในโลกไงคือถามว่าโอกาสในการที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเราเนี่ยมีไหม มันก็มีถ้าเรา ต้องการและเราขยันเราก็ทำได้ เราไม่ได้เลือกโอกาสตรงนั้นเพราะว่าถ้าเราเลือกโอกาสตรงนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลากับมันเยอะเราต้องเสียเวลากับที่ทำงานเยอะการที่เราจะได้ไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเสาร์อาทิตย์เราได้ไป วันตอนช่วงเย็นๆเราได้ไปรับใช้พระเจ้าเนี่ยเวลาตรงนั้นมันจะไม่มีเลยมันหายไปเลยถามว่า ถ้าเราเลือกที่จะมั่งมีทางฝ่ายโลกเนี่ยเราก็เลือกได้ แต่ถามว่า ถ้าเราเลือกฝ่ายโลกแล้วเราได้อะไรในอาณาจักรพระเจ้า เราได้สิ่งที่ตามองเห็น แต่ในภาพของฝ่ายวิญญาณเราได้อะไรเราได้เก็บเกี่ยวอะไรหรือเปล่าวันหนึ่งเราได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าเนี่ยเราเรามีอะไรไปบอกพระเจ้าไหมนี่คือสิ่งที่ เราได้ทำให้กับพระเจ้าเมื่อเราอยู่ในโลกนี้ ย้อนมองกลับไปดูในสิ่งที่เราเดินมาตั้งแต่เรามาเชื่อพระเจ้า เรามีความชื่นใจ ที่เห็นผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้าเรื่องครอบครัวเรื่องของลูกทุกอย่างมันจับต้องได้หมดเลยคือมันเป็นพระพรที่ คือย้อนกลับมาหาตัวเราเราไม่ได้ต้องร้องขออะไรเลยนั่นคือสิ่งที่เราเราย้อนกลับไปมองเนี่ยเราก็รู้สึกชื่นใจทุกอย่างมันมีผลหมดเลยในสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกที่จะ เชื่อฟังพระเจ้าเลือกที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั่นเป็นความสุข ที่สุดละในชีวิต คือในสิ่งที่เกิดขึ้น ค่ะ